สตปัสสิโนนะมาตุกกุสันทัสสมารเสนาปมาทิโนโกนาคมนัสสนมาตุพรหมนัสสวุเสมโตกาสปัสสนมาตุเวปมุตตาสสะพทิหังคีรสาสนมา กายปตาสเสเรมโตโยอิมังธรรมมเทเสสิสาพทุกขาปโนทนัง เนพุตาโลเกยถาโพตังวิปัสสิสงเตชนะอภิสนามหันตาเวตสารทัง เทวมนุสสานังยังนามาสันติโคตมังวิ จรณสัมปันนามหันตังเวตสารทัง
วิชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมังติ
นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาเวโรเมธังกโร ยโสสรนังกโรโลกหิโตเทปังกโรชุตินทโรโกนทัญโยชนะปาโมโคมัง ปริสาสโพสมโนสมโนเทโรเรวโตรติวัฒโนโสภิโตคุณสัมปันโน มัทเสชโนตโมปฐมโลกปาชโตนารโทวรสารถิปฐมตโรสัตตสารโรสุเมโท หปฏิปกขโล
สุจาโต
สัพพโลกโคปิยทัสสีนราสโพ ทัสสีการุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโทสิทธัตโถนะสมโลเกเตโสจวัตตังวโร
พุทโธ
จวรโทพุทโธวิปัสเสจโนปโมสิกิสาภหิโตสัพ เวสโพสุขทายโกกกุสันโทสัทวาโหโกนาคมโน ชโหกาสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปงขวเอเตจันเยจะสัมพุท อเนกสตโกตโยสัพเพพุทธาสมสมาสัพเพพุทธามหิทิกา สัพเพทัสสะพโลเปตาเวสารัชเชหุปาคตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสพันธานมุตตมัง หนาทางนาทางเตเตปริสาสวิสารธาพัมมจักกังปวะเตนเตโลเก
อาปฏิวัติ
ติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัต รสหินายกาทวะเตงสลาขโนเปตาสิตยานุพยัญชนะ
ยาภาวภายโร
ปภาสาเพเตมุนิกุญชราพุทธาสัพพัญญุโนเอเตสัพ ขีนาสวาชินามหาปภามหาเตชามหาปัญญามหาพลามหาการุณิกาเทราสัพเพสานัง
สุข
วหาเทปานาถาปฏิฆาจตานาเลนาจะปานินัง
เน
พันโทมหาสาสาสรณาจะหิเตสโนสเทวกาสโลกาสสะเพเอเตปรายนาเตสาหังเสรสาปา วันทามิปุริสตเมวจสามนัสสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยเน
อาทเน
ทาเนขมเนจาปิสาปทาสทาสุเขนรักขันตุพุทธ สันติกราตุวังเตหิตวังรักขิโตสันโตมุตโตสัพพพเยนะจะสัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตัง
ภวันติโต
สัพพเวรมเตกันโตเนพุโตจตุวังภวเตสังสัจเจนะเสเล
นะกัน
ติเมตตาภเลนะจะเตปิโตเหอนุรักขันตุอารม
พเย
นะโสเค
นะยังกาลิมา
ทิ ทิสาภาเกสันติโพตามเหติกาเตปิโตเหอนุรัก
ขันตุ
อาโรคเยนะโสเคนะจะทักขินัสสมิงทิสาภาเกสันติเทวามเหติกา
เตวิ
โตเหอนุรักขันตุอาโร
พเย
นะโสเคนะจะปัจฉิมัสสมิงทิสาภาเกสันตินาคาม มเหติกา
เตปิ
ตมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตรัสมิงทิสาภา
เย
สันติยักขามเหติกาเตปิตมเหอนุรักขันตุอาโร
คเย
นะสุเขนะจะปุริมทิสังคตรัตโถทักขิเนนะเวรุณหโกปัจฉิเมนะเวโรปะโคโกเวโร
อุตรั
ทิสังจัตตารโอเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโน
เตปิ
ตมเหอนุรักขันตุอาโร
คเย
นะโสเขนะจะ
นาคา
สัทธาจะพมมัทธาเทวานาคามเหติกา
เตปิ
ตมเหอนุรักขันตุอาโร
คเย
นะโสเขนะจะปุ
ติเม
สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัต
เย
นะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง
เอเต
นะสัจวัต
เยนะโห
ตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
เอเตนะ
สัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณฑ์เจรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธัสมังนัตถิตัสมาสติภวันตุเต
ยังเกจิ
รัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทธุรัตนังธัมมัสมัง
นาทิ
ตัสมาสติภวันตุเตยังเกณฑ์เจรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนัง
สังฆสมัง
นาทิตาสมาสติภวันตุเต กัตตวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตัง
เทวมนุสานัง
พุทธเตเชนะสตินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนัง
โอสตังโอ
ธรรมังวรังปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะสตินานัส
สัน
ตุปัทวาสัพเพพ ยาโวปัสเมนโตเตสักกัตตวาสังฆรัตนัง สทังโอตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสตินา ตุปัทวาสัพเพโรคาโวปัสเมนโตเตสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาเสเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธัมมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง พระอลังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง
วา
ทานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทธ ธัมโมทเวโลจันเนสังโฆปฏิทิโตไมหังบุเร พระคุณากโรหะคะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโต
ทักขิเน โกณฑัญโญปิ
ทิภาคสมิง คัลลาโนจวามะเก
ทักขิเน
สวเน
ไมหัง
อาสงอานันทราหุลากาสโปจะมหานาโมอุภาสง
วา
มโสตะเกเกสันเตเปติภาคสมิงสุริโยวปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงภว
กุมาร
รกาสปเทโรมเหเสจิตวาทโก
โส
ไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเล
นัน
ทสีวเลเทราปัญจยิเมชาตานลา
เน
ติลกามมเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา
เอเต
เสติมหาเทราชิตวันโต
ทิโน
รสาชลันตาสีลเตเชนะหังขมัง สุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตโสตกังทชาคังปัจ อาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธมร ตันจาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอา สาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปากัง
วรังกตา
วาตเปตาทิสังชาตาภาหิราชตุปัตถวา
เต
สาเวนยังยันโตอนันตชินเตชะสาวสโตเม
สกิ
เจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตัง
มเย
ทะเลสทาปาเลนตมังสาเพ
เต
มหาปุริสาสภาหิเจวมันโต
สุโต
สุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ
สังฆา
นุภาเวนะชิตันตรายโย
สัทธัมมา
นุภาวะปาลิโตจรามิชินปัญจเรติหันธรรมยังอติตาปัจเวคณาปาทังพนามาเส
ยมย
อาปาจเวคิตวายังเจวรังปริพุตตังตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมากาสวาตาตปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาคนัตถัง อาชมยังอปาจเวคิตวายโยเป็นดปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายนามัทายนามันดนายนาวิโปสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยา
พระมจริยา
นุภหายังเอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสวิหารโรจ ติ อาชมยังอปาจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมกาสวะตาตปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุโตปริสยาเวโนทนังปฏิสัลลานารามาทัง อาชมยังอปาจเวกิตวายโยคิลานะปัจจยะเภสัชปริคาโรปริพุตโต โสยาวะเทวะอุปันนานังเวยาภาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัชชะปรมตายาเตหันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานคาถายโยพนามะเส
อิมินา
ปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปการาจามาตาปิตาชยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมมาราชอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจามาชาตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนโตปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนโตขิปังปาเปทวมตัง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา ขิปาหังสลเพเจวะตันหุปาทานเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมัง นาสันโตสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเว โอโชจิตังสติปัญญา
สันติโก
วิริยังหินา มาราลพันตโนกาสังกาตนจาวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุ เยเกจิพุทธกาปานามหันตาเป็นมยาหตา เยจาเนเกปมาเทนะกายวาจามเนเหวะปุญญังเมอนุโมทันโตขันหันโตพลโมตมัง เวลาโนเจปมุญจันโตสัพพะโทสังขมันตุเม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคา เป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภชาที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดขอให้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักไทยปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงขอให้ปวงชนชาวไทยจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขปราศจากความยากจนเข็ญใจพ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ